ในคืนวันที่ เจ็ดถึงแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงจันทร์จะเปลี่ยนเป็นพระจันทร์สีเลือด นี่คือจันทรุปราคาเต็มดวง ที่เกิดขึ้นให้เราได้เห็นทั่วประเทศไทย และทั่วโลกฝั่งเอเชีย แอฟริกา และออสเตรเลีย แต่สิ่งสำคัญคือ เหตุการณ์นี้ส่งผลแรงต่อทุกลัคนาราศี ใครที่อยากรู้ว่าดวงดาวจะขยับชีวิตคุณไปทิศทางไหน ต้องฟังคลิปนี้ให้จบครับ ก่อนจะไปดูดวงรายราศี พ่อหมอขอเล่าปรากฏการณ์นี้สั้นๆครับ จันทรุปราคาเต็มดวงเกิดขึ้น เพราะโลกบังแสงอาทิตย์จนเงาตกบนดวงจันทร์ ทำให้ดวงจันทร์เปลี่ยนเป็นสีส้มอมแดงคล้ายอิฐเผา หรือที่เราเรียกกันว่า พระจันทร์สีเลือด ช่วงเวลาสำคัญคือ คราดเต็มดวงเริ่ม ศูนย์สามนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที จุดสูงสุด ศูนย์หนึ่งนาฬิกาสิบสองนาที คราดเต็มจบ หนึ่งนาฬิกาห้าสิบสามนาที รวมเวลาที่ดวงจันทร์กลายเป็นสีแดงอมส้ม หนึ่งชั่วโมงยี่สิบสองนาทีเต็ม ต่างจากสุริยุปราคาตรงที่จันทรุปราคาดูได้ด้วยตาเปล่า ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะออกไปยืนดูเองหรือดูไลฟ์สดจากนาริตก็ได้เลยครับ และถ้าพูดถึงความเชื่อโบราณ บ้านเรามักเรียกว่า ราหูอมจันทร์ คนโบราณจะบูชาพระราหูด้วยของดำ เพื่อปัดเคราะห์เสริมดวง แต่ในมุมโหราศาสตร์ มันคือเวลาที่ต้องปล่อยวางสิ่งเก่า และรับพลังใหม่ครับ มาฟังกันทีละราศีเลยนะครับ ว่าจะได้รับผลยังไงบ้างจากจันทรุปราคาครั้งนี้ เมษ อยู่เฉยๆก็มีปัญหาเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว เครียดโดยไม่คาดคิด แต่ข่าวดีคือ มีเกณฑ์ได้โชคลาภ เงิน รถ บ้าน หรือของมีค่าชิ้นเล็กๆ พฤษภ อึดอัดเรื่องงาน งานเก่าไม่เสร็จ งานใหม่เข้ามา ต้องรับผิดชอบมากขึ้น เหมือนได้ทดสอบความอดทน เมถุน รู้สึกบั่นทอนกำลังใจ มีเรื่องให้เดือดเนื้อร้อนใจ ปัญหาหลายอย่างเข้ามาทำให้วุ่นวาย ต้องใจเย็นครับ กรกฎ ดูแลสุขภาพให้ดี ระวังเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆ อาจจะเป็นแค่หวัด หรืออาการที่มาจากความเครียดสะสม สิงห์ อึดอัดใจกับความสัมพันธ์ คนใกล้ตัว หุ้นส่วน คู่ครอง อาจเกิดการเข้าใจผิด ต้องสื่อสารอย่างมีสติ กัน ปัญหาเล็กๆเข้ามากวนใจ ถ้าไม่ระวังจะบานปลายกลายเป็นเรื่องใหญ่ ใช้สติเป็นเกราะป้องกันครับ ตุล มีเรื่องให้กังวลใจจากบริวาร ลูกหลานหรือคนอายุน้อยกว่า ต้องใช้ความเมตตาและความเข้าใจเป็นตัวแก้ พิจิก รู้สึกอึดอัดกับเรื่องบ้าน ครอบครัว รถ หรือทรัพย์สิน ปัญหาที่ต้องยอมรับแม้ไม่อยากทำใจ ธนู ไม่สบายใจกับเพื่อน สังคม คนรอบตัว ระวังเจอคนไม่จริงใจ เอาเปรียบ หรือแม้แต่การโดนกดดัน กลั่นแกล้ง มังกร มีโอกาสได้เงินก้อนเข้ามา แต่รายจ่ายก็ตามมาหลายทางเช่นกัน ต้องจัดการงานเงินให้รอบคอบครับ กุม เรื่องเครียดถาโถมเข้ามาหลายทาง ทำให้ทำตัวไม่ถูก แต่ช่วงนี้คุณอาจมีคนใหม่ๆ เข้ามาทำความรู้จักมากขึ้น มีน ถือว่าเบากว่าหลายราศี ปัญหาจัดการได้ด้วยสติ แต่ต้องระวังเรื่องเดือดร้อนที่มาจากที่ไกล หรือคนไกลตัวครับ จันทรุปราคาเต็มดวงครั้งนี้ ไม่ใช่เรื่องน่ากลัว แต่คือสัญญาณให้เราปล่อยสิ่งที่ไม่จำเป็น และเริ่มต้นสิ่งใหม่ แม้จะมีเรื่องหนัก แต่หลังราตรีที่มืดที่สุด ดวงจันทร์ก็จะกลับมาสว่างอีกครั้ง ขอให้ทุกลัคนาใช้สติ ใจเย็น และเปลี่ยนพลังนี้ให้เป็นแรงผลักดันไปสู่สิ่งดีๆ ครับ ถ้าคุณฟังแล้วตรง อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ข้างล่างว่า ตอนนี้คุณอยู่ลัคนาไหน และเจออะไรในชีวิต กดไลค์ กด Subscribe และแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พ่อหมอติดดาว Starry Sage เติบโตไปพร้อมกับทุกคน สู่เป้าหมายชีวิตที่มั่งคั่งและเปล่งประกาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ